สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เออช่างสีเรามือหนักไปหน่อย
คนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ ลุยงานสีให้เสร็จเนาะ
อันนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดนะท่านพอดีว่าจุดที่มันสีมัน
เก็บสี ส่วนทางโน้นแอดไน
ทาเลยไปเนาะ มันเลอะนะทุกท่าน
ทางนี้ พี่กษัตริย์
เลอะนิดหน่อย ก็เลยทา ทาทับนะฮะ อ่าตรงโน้นอีกสองสามจุด นี่ อืม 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 เรียบร้อย ส่วนฝั่งโน้นอีกหลายจุดอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นงานเก็บรายละเอียดนะพี่น้อง งานเล็กน้อยนะทุกท่าน
นี่กินอะไรสัตว์
นี่เลย
โอ้ยนี่จะมาเหียนเอิดกี
เออจะโดนมือกันนะ
จะอ่อนย้วยเลย
อืม เก็บรายละเอียด
เจเด้ออะเลยกี่ ก็
อืมลบรอยลบรอยทุกท่าน ตีตามลบข้างนอกด้วยนะ
เจเด้อเลยซานกี่เจกันกี่กี่หน่วยกี่เจเด้อญานึเลย
อืมลบรอย
เจเด้อไว้ตารุย
เรียบร้อย
อืม
มีตัวนี้อีกนิดนึง ตรงขอบนี่นะท่าน
เจเด้อเป็นยี่นะ
อืม อ่า ทีนี้เราก็จะมาเก็บ
พี่กษัตริย์แช่ถังสีเอาไว้
ด้านนอก นะ เก็บด้านนอกตรงขอบเสา
เสียดายแช่ไว้เลย
ขอบเสานี่นะทุกท่าน สังเกตดูว่ามันจะเลยเลยมานิดนึง นิดนึง ขอบเสานี่
เอ็ดไหนก็
มันเลยนิดนึง
ไล่เก็บสี
เราก็เอาสีน้ำเงินมาป้าย
แล้วก็ต้อง
นะ
เก็บเลยอุปกรณ์อุปกรณ์เจ้านี้ให้ลุงเก็บ เข้าอันนี้เลยไฟเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวก็เตรียมกวาดเตรียมอะไร นี่ เก็บเอากลับเลยอันนี้นะอุปกรณ์ไฟ เสร็จหมดแล้ว ว่าจะไปรับจ้างเก็บพริก กลัวไม่รอด โลละสิบบาท
เออเลยเริ่มไปกินอยู่เนี่ย
อาลูกอาลูกสามสี
ลูกสามปี
พี่กษัตริย์บอกว่าไม่รอดหรอกไม่ต้องไป กลัวไม่ได้ครึ่งกิโล
อ่า ทีนี้เราก็จะมาเก็บตรงเสานี้นะทุกท่าน
ครึ่งกิโลได้ห้าบาทได้ครึ่งกิโลเขาไม่เอาได้ครึ่งกิโลเขาให้เก็บสิบโลนะ
นี่จะเก็บตรงเสาอันที่มันเป็นเลอะๆมันเช็ดไม่ออก เช็ดไม่ออกเราก็สีน้ำเงินแปะทับซะเลย จบ จบกันการเช็ด <laughs> ไม่ต้องเช็ดให้มันเหนื่อยทับไปเลย
ไม่ใช่กันหรอ
เออ จบนะทุกท่าน เออ ทำแบบนี้เลย ใครบอกให้มันเลอะ บ้านหลังนี้นี่
วงไอ้ใต้กระวง
ปราณีตสุดๆ นะ ปราณีตสุดๆนะทุกท่าน
ร้อนเดินไปไหนไม่ได้ไม่ไหวเลย ข้าวมีจะหมดแล้วมั้ง
เราหนา
เราอูก็หมดมาให้อยู่ ทิ้งหมดเมื่อวานนี้ เอาน้ำแข็งใส่ก่อน มีโต๊ะบนที่ลอยอยู่มีโต๊ะ ปอ
ทาสีสีเทา เพื่อไม่เห็นไม่ให้เห็นรอยเราให้เห็นแต่สีน้ำเงิน เฮ้ยทีนี้แก้ว มา ด้านนี้ต่อ นะ กันเล็กหน่อยนะท่าน นี่ยังเลยมา มาแต้ม
พวกในตาโทก็ไม่รอด คุณตาดงมา
อืม ไปเราไปดูมันบ้าง
ตรงไหนอีกอะจ๊ะ
มันมีอีกเอา
โอ้นี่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 ยังไม่เสร็จเลยนะ
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
ยังไง
ข้างบนก็มีบ่เราลืมดูข้างบน ตกใจหมดเลยเรียกว่างู
เราจะเอาเจองูเจองูสองวันติดแล้ววิ่งตัดหน้า ไม่จะออกบ้างเหรอ
อยากจะซื้อเลขนะทุกท่านทะเบียนรถซาเล้งผมนะฮะ
งูเข้าแขนนี่สองวันแล้ว
ทะเบียนรถนะทุกท่านทะเบียนรถซาเล้งนะ จัดเลยอย่าช้า
ต้องสามนายกษัตริย์ ทาเสียสัตว์
ตรงนี้ไม่ได้นี่
อืม
เยอะนิดหน่อย
กษัตริย์ทำงานนี้
ไม่ดีก็ได้ เยอะอยู่นิดหน่อย นี่เป็นแผนกเก็บงาน งานหลักๆเราทำนะเรามาทำงานเล็กๆเก็บงานทุกท่าน อืม อืม โอเคสวยงาม จบทีนี้ งานสี งานทุกจุดไม่มีค่าแล้ว นะ โอเคครับผมฝากไว้ที่นี้นะครับ
คลิปนี้ก็ไปเก็บงานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ